ครับสวัสดีครับวันนี้มา <laughs> มาพบกับไข่ไม่งามมีแล้วครับ ที่สนาม เซบัตตรอ <laughs> มาเจอกันก็สนามกระตรอ มาดูน้องๆซ่อม เตะกระตรอแล้ว <laughs> ภาษาบ้านผมก็เรียก กระตรอเลย ออกกำลังกายครับ เล่นให้ดีไปไหนเยอะ <laughs> เออ โยนให้มัน ใจเย็นไปไหน สมัยลุงเป็นหนุ่มนะขึ้นที่แล้วนู่นน่ะห้าเมตร นี่ <laughs> คุย เล่น เออ โอ้ ลงยังไงขึ้นขึ้นให้มันสูงกันเนี่ยไปไหนยอดปาล์มนั่นน่ะนั่นน่ะนี่ ไอ้กิ้ว ไอ้กิ้วมันขึ้น ชิดเน็ตหรอวะ อ้าวลองชงสวยๆเด้อเอ้า เออ เออ โอ้ดูไม่ทัน <laughs> โอ้โหไอ้กิ้วกิ้ว ติดตะข่ายเลย เอาชงชงสวยๆกิ้ว โอ้ยนึกว่าจะขึ้น โอ้ ศูนย์หกแล้วโอ้ทำไมคือไวแท้ ไม่ใช่นับเกินนี่ โอ้เมื่อกี้เหยียบลงหน้าเน็ตไอ้ ไอ้กิ้วขายนี่ลูกเมื่อกี้ เอ้า โอ้ตามนอก ฮะเกมศูนย์ <laughs> โอ้เกมศูนย์ เอาใครนับทีนี้ ก็ดูไอ้ดอมขึ้นฟาดในดอม โอ้โหมาร์ค ตั้งใจหน่อยวะ เออ เอาตั้งให้มาร์คฟาดดูนะ โอ้ยสองศูนย์เลย โอ้ออกลูกเกมลูกศูนย์อีกแล้ว <laughs> เอาแก้แก้ มาร์คตั้งใจหน่อย เฮ้ย โอ้ โอ้ไปกักกันยังไงเออ เรียกกัน ถ้าได้ศูนย์แล้ว <laughs> อ่าศูนย์อีกแล้ว ออกแล้ว <laughs> โอ้ ทำไม
โอ้มึนเลย รับแยกไอ้เน็ตเมื่อกี้เลยแม่ง
<laughs> หนึ่งศูนย์แล้วมาร์กนับโอ้เกมแต่ศูนย์เนาะ ไม่ได้เอาเกมคัดสรรมานะทีนี้ <laughs> ขายาว
สองศูนย์
สองศูนย์เลย เกมดูโอ้ทีม น้องๆถือว่ากำลังหัดอยู่ยังไม่เก่งเลยครับ กำลังแต่ <laughs> ยังไม่เก่ง <laughs> กำลังหาประสบการณ์อยู่ครับ นี่กำลังจะขึ้นเยาวชนแถวชนบท กำลังจัด <laughs> เอ้าใจเย็นๆใจเย็น เออน่ะโว้ย
ห้าศูนย์
เป็นสนามที่โรงเรียนครับน้องใช้เวลาว่าง ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์มาร์ค มาซ้อมทุกวันไหมนี่
ทุกวันเลย
มาทุกวัน
ไหม
มาโอ้ <laughs> ซ้อมนี้แหละออกกำลังกาย ห่างไกลยาเสพติด กี่ศูนย์แล้ว ใครนับมาร์ค <laughs> เอ้าทำไมไม่มันนับ เออ เออ อะออกแล้ว โอ้ โอ้ทีมนี้ ครองแชมป์ได้ตั้ง สามสมัยแล้วโอ้เอา เกมลูกศูนย์เนาะ <laughs> นี่เบอร์สิบแปดนี่โอ้หุ่นได้อยู่ครับนี่ น่าจะคัดตัวนี่ผ่านเลยแล้วนี่ เอา <laughs> ท่าอะไรว่าแบบนะ โอ้ ไอ เออโอ้โน ด้านสนามใหญ่กีฬาฟุตบอล มี โอ้เด็กหลายอยู่ครับนูเด็ก ฝึกซ้อมกีฬาฟุตบอลฟุตบอล ฟุตบอลอ๋อชงชง ชงฟาด โอ้ ดอมทำไมไม่ขึ้นนะมันสูงปุ๊บปุ๊บเออเออ เออ มาเล่น ไปไม่ทันอีก ขยับตัวไม่ทัน ไม่ได้ฟิต เอาเอา โอ้ โอ้ยดอมฟาดใส่ โอ้ทีมเวิร์กเด่นนี่นะ ไม่ใช่ที่ ไม่ใช่ทีมมาจากไหนนี่ โอ้นี่ไม่ใช่ เอ นี่ว่านี่ ทีม เอ นี่นี่ <laughs> โอ้ มีแต่หุ่นใหญ่ๆเนาะทั้งนี้นี่หน่วยการดีอยู่ ถ้าไปต่อยมวยคือจะดีกว่าชกมวยนี่ มาร์คตั้งใจหน่อยหือ นั่นนะตั้งเลนก่อนเอ้ยตั้งเลนตั้งเลน เออ เอาเอา โอ้ไม่ลง ขึ้นไม่ลงถ้ามันลงสนามก็ลง <laughs> นี่มันออกอ่ะ <laughs> พูดอย่างนั้นมันก็ถูก <laughs> ว่าถ้ามันเข่าในเขตในกรอบมันก็ลง เออนี่นะ ดิวแก เอา ดิว <laughs> ขึ้นไม่ลงอีก ดิวมันขึ้นช้านะ มันขึ้นเร็วกว่าลูกนี้ เออ เออ ดอม โอ้น่ะกำนัน เน็ต ครับผมวันนี้ขายไม่งามก็คงให้ชมเพียงแค่นี้แหละครับเพราะว่าเมื่อยอย่าง <laughs> เพราะว่าดูน้องๆ ซ้อมกีฬามา ก็ หลายนาทีแล้ว เดี๋ยววันหลัง จะมาเก็บภาพให้เห็นน้องๆซ้อมกีฬาอีกครับ สำหรับผมไข่ไม่งามคง จบเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ